โอ้เห็นสภาพแล้วก็ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับนี่ ฝนตกดีเหลือเกินนะครับนอนไม่เต็มอิ่มด้วย แต่งวงนี่ก็จะขออาหาร <laughs> อย่างเดียวนะครับนี่ คือฝนตกอีกแล้วนะครับ เย็นมา ก็ <laughs> ตกแทบทุกวันนะครับผม ตกได้ตกดีเหลือเกินนะครับกับ เดือนนี้นะครับผม แทบจะไม่มีวันหยุดนะครับผมเต็มที่ก็หยุด1 วัน 2 วันนะครับ ก็ลงมาอีกแล้ว ดูพ่อใหญ่ของเราก็ไม่ได้นอนนะครับผม ส่วนบ้านของพ่อใหญ่ก็อยู่ตรงนี้นะครับผม พยายามจะขอนะครับพยายามจะขออาหารเหมือนกัน ฝนก็ดีเหลือเกิน อดทนเอาพ่อใหญ่อดทนเอานะครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้ว ดูนะครับดูสายตาเขา สายตาเขาไม่ได้นอนนะครับ จะให้นอนได้ยังไงครับผมดูพื้นที่ ดูพื้นที่นะครับแฉะไปหมดนะครับ จนพ่อใหญ่เขาไปอาศัยนอนอยู่ด้านหลังตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ3 จุดนะครับ สภาพของช้างไม่มีบ้านนะครับก็อย่างที่เห็น นะครับ แต่หุ่นพ่อใหญ่นี้อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีอยู่นะครับ แต่สุขภาพทางร่างกายก็คือ ไม่เป็นอันได้นอนนะครับผม เพราะว่าตกดีเหลือเกิน อาด้าถอยด้าถอย นี่ฝนก็ลินมาอีกแล้วนะครับเนี่ย อดทนเอาพ่อใหญ่อีกนิดหน่อยอีกนิดหน่อย เดี๋ยว ออกพรรษานะครับออกพรรษาก็ น่าจะ เสร็จนะครับผม สู้อีกนิดหน่อยนะครับอาหารออนไลน์ก็ สู้กันต่อไปนะครับผมมีได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็พยายามสู้นะครับเพื่อให้พ่อใหญ่ได้มีบ้านอยู่นั่นเองนะครับผม แต่ก่อนเขาก็จะยืนอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย ยืนอยู่ตรงนี้ แต่ทุกวันนี้ยืนไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า เป็นขี้ตมขี้เลนหมดแล้วนะครับ เจออาศัยอยู่ด้านในนะครับผม ดูเขาเล่นดินนะครับ บนหัวนะครับก็มีแต่ ดินนะครับมีแต่ดินเลยนะครับ สายตาตื่นแล้ว อ้าว อาด้าถอยเลยเดี๋ยวพ่อใหญ่ ไม่สบอารมณ์นะ เดี๋ยวพ่อใหญ่จะหงุดหงิด ใช่ไหมพ่อใหญ่จ้องมองอยู่นะครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่จะหงุดหงิดได้ เวลาเขายืนเขาชอบยืนนะครับตรงไหนที่ ตรงนั้นก็จะยืนตลอดนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งตรงนั้นก็ไม่เปียกด้วยนะครับแต่ด้านหลังตรงนู้นนะครับก็ยืนได้เขาไม่ไปนะครับผม นี่แหละครับผมวิถีชีวิตของช้างนะครับ ไร้บ้านนะครับผม โครงการนี้ก็เพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นานนะครับผม ประมาณ4 เดือนกว่าๆนะครับ แต่ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณไปยังทุกๆคะแนนนะครับ ที่มอบให้กับพ่อใหญ่นะครับ ทุกๆคะแนนทุกๆตะกร้าเราจัดทำให้เกิดประโยชน์แน่นอนนะครับ นั่นก็คือสร้างบ้านหลบฝนนะครับ ให้กับพ่อใหญ่พลายแก้วนั่นเองนะครับ ฟ้าก็ร้องฝนก็รินนะครับแต่ยังไม่แรงครับตอนนี้ ถือว่ายังพอ ไปได้นะครับผม อดทนเอาอดทนเอาพ่อใหญ่ ถ้าตกหนักก็จะมีเนื้อตัวสั่นนะครับผม สังเกตอยู่นะครับว่ามีเนื้อตัวกระตุกหรือไม่นะครับ ยังไม่มีนะครับ นี่แหละครับผม ตอนที่ ก่อนจะเริ่มโครงการนะครับ วันนั้น ฝนตก24 ชั่วโมงนะครับผม ทำให้พ่อใหญ่หนาวแล้วก็สั่นนะครับ เนื้อตัวกระตุกเลยนะครับผม เราก็เลยได้มีโครงการนี้เกิดขึ้นมานะครับ เป็นกำลังใจให้กับพ่อใหญ่ครับผม ออกพรรษาออกพรรษานะครับ หวังว่าจะได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ นิ่งเลยครับผม ไม่ได้นอนอยู่แล้วนะครับ นอนก็นอนไม่เต็มอิ่มนะครับเพราะว่าเมื่อคืนก็ตกนะครับ เมื่อคืนตกประมาณ ช่วงตีหนึ่งนะครับผม แล้วก็ยาวมาถึงเช้าเลยนะครับผม ไม่ตกก็ช่วงบ่ายนิดเดียวเองนะครับ ตอนนี้ค่ำมาก็ เริ่มตกอีกแล้วนะครับผม เริ่มตกอีกแล้ว ตกได้ตกดีตก ทั้งวันจริงๆ สายตานี้ง่วงอย่างแรงครับผม ง่วงมากๆเพราะว่าไม่ได้นอนนั่นเอง ดูพื้นที่ครับผม มีแต่น้ำ นะครับมีแต่น้ำมีแต่โคลนทั้งนั้น หลับเลยครับยืนก็จะหลับแล้วครับตอนนี้ พ่อใหญ่เอ้ย หวังว่าผู้ใหญ่ใจดีนะครับจะมองเห็นนะครับ ช่องของเรานะครับผม ได้แต่หวังนะครับผม ฝนก็เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆครับผม แรงขึ้นเรื่อยๆเลย คืนนี้ก็ ไม่ต้องสืบครับผม ไม่ได้นอนอีกคืนแน่นอน เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ วันสองวันนะครับฝนนะครับ สำหรับเดือนนี้นะครับรู้สึกว่าจะบ่อยมากครับผม ถามชาวนานะครับก็ว่าโอ้ปีนี้น้ำสุดยอดจริงๆนะครับตกไม่มีพักไม่มีผ่อนกันเลยนะครับ คันแทนาแตกก็ไม่ต้องปั้นไม่ต้องอะไรกันแล้วครับผมปล่อยให้น้ำไหลไป โดยอัตโนมัติแล้วนะครับเพราะว่าปีนี้น้ำอุดมสมบูรณ์มากๆครับผม เป็นกำลังใจให้กับพ่อใหญ่กันนะครับผม เพื่อจะได้มีบ้านอยู่เร็วๆนะครับ อดทนอีกสักนิดนึงนะครับ อีกสักนิดเดียว แทบจะไม่ขยับแล้วครับผมพ่อใหญ่ ฝนตก ประจำ พูดด้วยก็ไม่อยากจะพูดด้วยแล้วครับผมหลับตาหลับเลยครับพ่อใหญ่ ยืนหลับ <laughs> ยืนหลับแล้วครับผม สู้เด้อสู้เด้อคุณตา หรือว่าพ่อใหญ่พายแก้ว เนาะพ่อใหญ่เนาะ สู้สู้อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เดี๋ยวก็จะได้ที่หลบฝนแล้ว เพลียนะครับก็มีเพลียบ้างนะครับผมเพราะว่าไม่ได้นอนนะครับ แต่ดีอย่างเดียวนะครับตอนนี้ที่เนื้อตัวเขาไม่กระตุก นะครับผมพยายามสังเกต ดูนะครับ เพราะว่าผมเคยเห็นเนื้อตัวเขากระตุกนะครับ หนาวสั่นนั่นเองนะครับผม ก็ผูกยาวนะครับผูกยาว ไม่ต่ำกว่านู่นเลยครับผมโซ่นะครับ ปล่อยยาวเลยนะครับ ขนาดปล่อยยาวพ่อใหญ่ยังจะไม่มีที่อยู่นะครับ ตกได้ตกดีตก แทบทุกวันครับผมเต็มที่ก็หายไปวันสองวันนะครับก็มาอีกแล้วนะครับฝน ดูสายตาริบหลีริบหลีเลยครับผมตอนนี้พ่อใหญ่ เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวผมจะโยนอาหารให้เขานะครับ ถ่ายเสร็จนะครับเดี๋ยวโยนอาหารให้พ่อใหญ่ โยนให้ก็จะโยนตรงนี้ครับเนี่ย เพราะว่า เปื้อนไปหมดนะครับผม ถ้า ช้างนอนกลางวันนะครับส่วนมากเลยนะครับ จะเป็นช้างป่วยนะครับส่วนมากเลยนะครับ ถึงเขาจะง่วงนอนขนาดไหนนะครับเขาจะ ใช้ความสามารถพิเศษนะครับ ยืนพิงต้นไม้หลับบ้างยืนหลับบ้างครับผม ส่วนมากก็จะไม่เห็นว่านอนกลางวันนะครับสำหรับช้างที่มีอายุนะครับผม แต่ถ้าเป็นช้างเด็กก็ว่าไปอีกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมโยนอาหารให้กับพ่อใหญ่ก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อัปเดตข่าวสารให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ กับพ่อใหญ่พลายแก้วครับผมช้าง ไร้บ้านนะครับหลบฝนนะครับอีกหนึ่งเชือกยังไงก็ฝาก เป็นกำลังใจนะครับให้กับพ่อใหญ่กันด้วยก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมขออนุญาตโยนหญ้าให้กับพ่อใหญ่ก่อนนะครับ